อ่ะอันนั้นแยกไปที่หนึ่งได้เลย
เขาบอกเรากล้องเขาอยู่
พร้อมไหม ไปค่ะ
อ่ะอาว่าภูมิเป็นไงบ้างเมื่อกี้เห็นตัวเองในซีรีส์จากความพยายามของเราทุ่มเทมาตลอดเวลา
ดีใจ
ดีใจครับดีใจเขินๆนิดนึงครับแต่ก็ดีใจ <laughs>
ดีใจมากครับดีใจอย่างที่บอก
เออ
คือตอนถ่ายอ่ะยอมรับจริงๆว่าเป็นเรื่องที่ถ่ายทำแบบเดือดมากเดือดจริงๆแบบว่าทุกคนแบบใส่เต็มเต็มที่แล้วแบบ
เออ
มันเชื่อว่าทุกคนก็เหนื่อยแหละทุกคนก็เหนื่อยกันมามากๆเหมือนกันแต่พอได้เห็นแล้วแบบรู้สึกว่าความเหนื่อยหรือความทุ่มเทที่เราได้ใส่มันลงไปและทีมงานทุกคนได้ใส่มันลงไปมันแบบ หายเหนื่อยดีใจดีใจที่หลายๆคนชอบด้วย
ที่จริงสำหรับซีรีส์นี้ในตัวละครตัวนี้ต้องทำความเข้าใจยากนะกว่า
ค่อนข้างยากเลยล่ะครับยากยากมากด้วยล่ะครับเพราะว่ากว่าจะเวิร์กช็อปเนาะเพราะว่าเวิร์กช็อปกันมานาน
จะหาตัวเจอ
อืมเวิร์กช็อปกัน
มากแบบ
week หนึ่งอะแบบว่า ติดติดกันอะประมาณ week หนึ่งอะครับใช่ครับ
ติดติดติดกันแบบว่า ทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เวลาเวิร์กช็อปค่อนข้างนานก็ เหมือนกว่าจะเจอตัวละครกว่าจะค่อยๆหาตัวละครกว่าจะดีไซน์ตัวละครออกมาให้มันกลายเป็นโจเองเป็นหมิงเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มัน ผ่าน process เยอะมาก
อืมอย่างตัวละครหมิงสำหรับอัพเป็นไงบ้าง
อะไรนะก็
มัน
สำหรับผมนะโอ้โหหมิงเป็นคนที่แบบ
เออ
ขึ้นสุดลงสุดมากๆคือแบบ คือ ไม่มีใครเอาอยู่หมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่ compromise ไม่จะหากึ่งไม่หากึ่งกลางแน่นอนฉันจะเอาก็คือจะเอาหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อันนี้พูดตรงๆว่าแตกต่างกับตัวเองมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนแบบเหมือนเราเป็นคน compromise มากๆเป็นคนกลางอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันเลยแบบทำให้ กว่าจะค่อยๆเจอตัวละครหมิงอะก็ทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะมากเหมือนกัน
แต่ EP หนึ่งที่เราดูเมื่อกี้เล่นถึงอยู่นะ คือสุด
ต้องรอดู EP ต่อไป
คือสุดเหมือนกันนะ
ต้องรอดู EP ต่อไป
อ่ะสำหรับภูมินะตัวละครโจ
ก็โจเป็นรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เล่นไปเล่นมาแล้วน่าสงสารครับใช่
<laughs>
<laughs> สงสาร
กว่าจะทำความเข้าใจว่าโจแบบมีความคิดต่อสิ่งนี้สิ่งนี้ยังไงก็ใช้ระยะเวลาเยอะอยู่มันต้องใช้ความเข้าใจเยอะมากครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจผมรู้สึกว่ามันจะถ่ายทอดออกมาไม่ได้
ใช่
ว่าแบบสิ่งนี้มันมีผลกระทบยังไงกับเราบ้างอะไรเงี้ยใช้อาศัยการเวิร์กช็อปเยอะมากๆนะพี่ที่เราแบบเวิร์กช็อปกัน
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมากครับ
ใช่ครับเวิร์กช็อปกันแบบเยอะ
แล้วเขาต้องมี action ด้วยอย่างตัวโจอย่างเงี้ยต้องมี action มี stunt ต้องไปซ้อมต้องไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฟกช้ำดำเขียวมาเยอะเหมือนกันแล้วก็ บางวันอย่างเงี้ยที่ผมพูดไปตอนอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยก็แบบว่า บางวันมาถึงเจอภูมิอย่างเงี้ยภูมิมาแบบ โอ้โหอิดโรยมากแบบว่า ซ้อมมาทั้งวันของวันก่อนแล้วก็มาอีกวันหนึ่งเพื่อมาถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ยอมรับยอมรับยอมรับไม่ยอมรับใจเลยอ่ะเออ
ยอมรับเหมือนกันครับพี่
เอาอวยกันเองเนาะ
เออ
คุยกันเองครับ
แล้วไม่อวยกันเองแล้วใครจะอวยเรา
ใช่ ตัวละครตัวนี้แบบไงฮะ โจครับไอ
โจ ก็ยังหมายถึงเรื่อง stunt ใช่ไหมครับ
อาจจะเรื่อง stunt เราต้องทุ่มเทมาก
ทุ่มเทมากครับเพราะว่าคือเรารับบทเป็น stunt ก็อยากให้มันออกมาเหมือนที่สุดเพราะว่าการที่จะเป็น stunt ได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าหนึ่งคืออาชีพจริงๆเขาต้องทำแทนนักแสดงที่แบบว่าเฮ้ยไหนจะเสี่ยงไหนจะอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าต้องให้เวลากับมันมากๆแล้วตัวภูมิเองไม่ได้มีพื้นฐานทาง
อืม
stunt เท่าไหร่นะครับก็ไปเวิร์กช็อปเยอะเลยครับแบบว่าบางวันตั้งแต่เช้าถึงแบบเย็นอะไรเงี้ยครับก็อิดโรยจริงๆครับเหนื่อยตึงไปหมดครับขาเขอ
ความยากสุดเป็นยังไงครับตัวละครตัวนี้
ความยากสุดเหรอครับ ถ้ายากผมให้มันมีสองเรื่องก็คือเรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่อง stunt เพราะว่าเรื่องของอารมณ์เนี่ยผมรู้สึกว่าหมิงกับโจมันมีความ ซับซ้อนในตัวเยอะมากมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากจนทำให้บางอย่างเนี่ย
อืมอืม
มันไม่ได้แสดงออกไปอย่างตรงไปตรงมามันมีเรื่องบางอย่างที่ทำออกไปแล้วก็อย่าง stunt เนี่ยรู้สึกว่า มันฉากมันอลังการมากครับด้วยแบบว่าพี่โขมด้วยพี่จีจ้าที่มาดูแบบว่า ช็อตให้อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องใช้ระยะเวลาซ้อมเยอะแล้วก็อยากให้มันออกมาสวยที่สุดแล้วก็เต็มที่กับมันที่สุดนะครับใช่
อืม
ตัวละครหญิงเราความยากมันอยู่ที่ซีนอารมณ์ไหมอัพหรือยังไง
ผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นซีนอารมณ์ครับ คือหมิงเองอ่ะมันแบบ มันไปสุดในทุกๆทางอ่ะหมายถึงว่าโกรธก็คือโกรธสุด เสียใจก็คือเสียใจสุดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ความยากที่ต้องบางครั้งต้องเก็บไว้ข้างในมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนมัน โอ้โหตอนเล่นหรือแบบซีนดราม่ามากๆอย่างเงี้ยก็ โหใช้ energy เยอะเยอะมากจริงๆมันแบบ พอ cut ปุ๊บได้ปุ๊บคือแบบโอ้ยแบบ
หมดเลย
เหนื่อยเวลาเข้าดราม่ากันพอเสร็จอ๋อ
โอ้ย เออ เออ
เงี้ยแบบโอ้โห
ครับผม
แต่ NC ใน EP แรกเปิดมา NC ก็ไม่เบาแล้วนะ
ครับ
<laughs> เป็นไงบ้าง
ลองเทคด้วยครับถ่ายอยู่3 ชั่วโมงครับสิ
คือเหนียวคือมันข้างอย่างที่บอกอะข้างบนมันเป็นแบบว่าโกดังใช่ไหมครับเพราะงั้นมันไม่มีแอร์ไม่มีอะไร
เซตใหม่หมดเลยก็ไม่มีแอร์ไม่มีอะไร
มันร้อนมากครับ ก่อนจะถอดเสื้อกันเหนียวติดตัวแบบโอ้
เออติดตัวหมดเลย
โห
ก็
ครับ
เชื่อว่าพี่เป๊ปดีไซน์ไว้สวยงามอยู่แล้วครับในฉากไม่ว่าจะเป็นฉาก
ใช่ครับ
NC หรือฉากอื่นใดๆหรือฉากในการเล่าเรื่องใดๆก็อยากให้ได้รอติดตามการเล่าเรื่องของพี่เป๊ปเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าภาพที่เล่าออกมา มันเหมือนงานศิลปะอันหนึ่ง
ใช่ครับมันคืองานศิลปะทุกตัวละครมันมีสิ่งที่ทำให้ตัวละครนั้นกระทำแบบนั้นนะครับไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆมันจะแบบว่าโบ๊ะบะบะโบ๊ะอะไรกันเลยอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันมี
อืม ใช่ ใช่
ข้างใน
ใช่มันมีข้างในเยอะมาก
แต่เปิดมา EP แรกก็คืออินซีเอาอยู่เลยนะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้ดูความรู้สึกของเราสองคนในฐานะนักแสดง
ตอน NC แรกดูแต่ครั้งที่สองไม่ได้ดูครับไปเตรียมตัว
ๆอันที่สองไปเต็มตัวข้างหลัง
อ๋อเป็นว่าข้างหลัง
แต่ผมมาแอบแหวกม่านดูอยู่ครับ
อ่า
อยากดูครับดูไม่จบ
เขินๆนิดนึงครับแต่ว่าก็พอมาดูตัวเองก็แต่ตอนที่เล่นอ่ะคืออันนี้ความแตกต่างคือตอนเนี้ยเขินใช่แต่ว่าตอนที่เล่นอ่ะมันแบบ มันเป็นตัวละครสุดๆเลยแล้วเราดีใจมากๆที่แบบว่าเออมันไม่หลุดเลย
อ่า
นะครับ
เพราะตอนเล่นไปแบบ มันไม่รู้ครับว่าเล่นไปยังไงเพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นตัวนั้นไปแล้วก็เล่นให้มันรันไปถึงอยากดู
เป็นตัวละครนะ อืม
มันมีเยอะกว่านี้อีกไหมฮะในเรื่องนี้ที่หนักหน่วงกว่านี้อีกไหมฮะ
love scene เหรอครับ
เรื่องเริ่มคือ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับมีแน่นอนครับก็ต้องรอติดตามแต่ว่ามีแน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ไม่เบาครับไม่เบาครับไม่เบา
<laughs>
แต่ซีรีส์เรื่องนี้ก็เหมือนครบรสเนอะมีทั้งบู๊ดราม่าแล้วก็
ครบรสครับครบรสมากครับ แซมแซม
แฟนตาซีแฟนตาซี
comedy แฟนตาซี comedy เล็กน้อยเบาๆ
คือตอนถ่ายเหมือนจะไม่มี comedy แต่ว่าพอดูจริงๆอ่ะมันมี comedy มันน่ารักครับมันมีความน่ารัก
เพราะแต่มันก็มีความ comedy อยู่เออใช่ เออ
ใช่ครับ
หายกดดันหรือยังฮะเห็นภาพในซีรีส์ออกมาแล้ว
ก็ดีขึ้นเยอะเลยครับผมดีขึ้นเยอะเลยครับแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ยังอยากให้ทุกคนได้รอติดตามจนจบ 12 EP เนาะทาง iQIYI ด้วยก็
ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันมีอะไรอีกเยอะมากๆที่ยังไม่มีใครได้เห็น
มันเป็นนวนิยายที่แบบว่าอ่านเยอะมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยพอเราเป็นฐานะตัวแทนเป็นนักแสดงที่ได้มาถ่ายทอดบทบาทความรู้สึกเราเป็น
ครับ ครับ กดดันแหละครับเอาจริงๆก็กดดันแหละครับแล้วก็รู้สึกว่า ด้วยความกดดันเนี้ยมันทำให้เราใส่ออกมาได้สุดมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราทำการบ้านมาดีมากๆในระดับหนึ่งแล้วก็บวกกับเวิร์กช็อปที่เยอะมาก ก่อนที่จะเริ่มถ่าย มันคิดว่าเตรียมตัวมา พร้อมพร้อมมากๆในระดับหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
ขอโทษนะครับขอคำถาม
ได้
ครับขอโทษครับขอโทษพอดีเหม่อไปหน่อย
มันเป็นนวนิยาย ที่แบบว่ามันมีคนอ่านเยอะที่สุดนั่นที่แต่เราพอเป็นมาเป็นตัวแทนเป็นนักแสดงในเรื่องความรู้สึกเราเป็นไง
ก็ตอนแรกภูมิไม่ค่อยได้แบบสนใจทางด้านนะคือแค่รู้สึกว่าบทมันน่าสนใจแล้วก็แบบเหมือนผมชอบแสดงครับเลยแบบอยากเล่นอยากลองมากเพราะว่าแบบมันมีความลึกลับซับซ้อนแล้วก็รู้แค่ว่าโอเคเป็นนิยายดังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอถ่ายเสร็จครับถึงได้รู้ว่าเฮ้ยสเกลมันใหญ่กว่าที่เราคิดมากหลังจากนั้นก็จะกดดันแล้วครับ
<laughs>
โชคดีที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าไปล้วงลึกขนาดนั้นตั้งแต่แรกไม่งั้นจะแบบว่ากดดัน
แต่สุดท้ายคือเส้นเรื่องมันดูง่ายย่อยง่ายเนอะ
ย่อยง่ายครับย่อยง่ายแน่นอนครับผมแล้วก็เชื่อว่าคนที่ดูอ่ะก็จะ
ครับ
เอาใจช่วยโจ มากๆเหมือนกัน
อาจจะช่วยหมิงด้วยตอนหลัง
ครับ ต้องรอติดตามครับ
<laughs> ครับเราติดตามครับ
โอเคงั้นฝากซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ
เอาเลย
เราก็ต้องฝากซีรีส์เรื่องนะครับเรื่อง My Stand-in ตัวนายตัวแทนนะครับออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา2ทุ่มนะครับที่แอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บ iq.com ครับ
ครับผมก็ฝากเอาใจช่วย นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนเต็มที่มากๆก็อยากให้ทุกคนที่ได้ดูรับรู้ถึงความเต็มที่นี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ insert ถ่ายรูปค่ะ ใครเป็นตัวแทนถ่ายรูป ถ่ายรูปค่ะ มันเป็นเงาไง ได้